ป้าน้องตำน้ำพริกแกง คุณแม่มาจากบ้านนะคะ น้ำพริกแกงป่า น้ำพริกแกงนางวรรณกุลทนบุตรก็มาให้เพื่อน มีเพื่อนคนหนึ่งค่ะ เขาเคยกินแกงป่าคุณแม่ อ้าวไหนพูดซิว่าเป็นไงมั่งขอเห็นหน้านิดหนึ่ง <laughs> เป็นไง
มันก็เป็นแกงป่าโบราณไงคะ
ค่ะ
คนโบราณเนี่ยไม่ขี้เหนียว
เครื่องเทศ
ไอ้เครื่องเทศไอ้เครื่องแกงทั้งหลายแหล่เนี่ยถ้ามันไม่ถึงมันก็จะขาดความอร่อยไปเยอะทีเดียว มันก็จะไม่ค่อยอร่อย
ค่ะ
อย่างสมัยนี้ มันใช้เครื่องปั่น
ค่ะ
มันก็จะต่างกันกับโบราณ โบราณใช้เขาเรียกอะไรเขาเรียกตำเนาะ
ตำค่ะต้องโขลกด้วยมือค่ะ
นะคะต้องโขลกโขลกด้วยมือใช
เพราะถ้าเผื่อเราปั่นนี่ใส่น้ำแล้วมันผัดนานกว่ามันจะแห้งหอม
่ อืมใช่เลยใช่เลยค่ะ
อ้าวแล้วเดี๋ยวลองชิมว่าลูกสาวทำเหมือนแม่ไหม
โอ๊ยยังไงก็ เอ๊ะลูกสาวจะสู้แม่ได้ยังไง
อ่า
เพราะว่าโบราณเนี่ยเราหาของได้ง่ายกว่า
ใช่ อ่า
ใช่ไหม
ลองชิม
สมัยนี้มันหาของยาก
อ่ะ
ค่ะมันไม่ค่อยเหมือน
เอาข้าวนิดนึงชิม
ไม่ต้องข้าวแล้วล่ะค่ะ
เอาปั่นนั่งเลยเดี๋ยวปั่นต่อ นะคะ เพื่อนคนนี้เขาเคยกินสมัยแม่ป้าน้องทำค่ะสมัยนั้นจบมาใหม่ๆเขาก็ไปกินที่บ้าน
นี่ มันก็อร่อย
อืม
มันก็อร่อย แต่สู้คนโบราณไม่ได้นะ <laughs>
ใช่ไม่ ยอมรับค่ะเพราะว่าบางครั้งเนี่ยเราโขลกเนี่ยการหยิบเนี่ยมันไม่เสมอแต่ถ้าเผื่อคนชอบเครื่องเทศเยอะเราก็เพิ่มได้นะคะแต่บางอย่างเพิ่มมากเกินไปมันก็จะเฝื่อนมันทำให้ไม่อร่อยตอนนี้แกงป่าเนี่ยต้องใส่กระเทียมมากกว่าหัวหอมค่ะ เอ้ยใส่ใช่ค่ะ
ถูกแล้วถูกแล้วค่ะ
ใส่หัวหอมน้อยกว่าถ้าเผื่อแกงส้มใส่หัวหอมมากกว่ากระเทียมชอบจำสับสน
<chuckles>
นะคะ เนี่ยค่ะอ้าวปัด อ่ะจิ๊ดมีอะไรจะพูดมั่งแม่เธอเคยกินฝีมือแม่ฉันแม่ฉันเป็นคนยังไง ทำกับข้าว
ก็ทำกับข้าวเยอะนะหลายอย่าง
อืม
มันเสียดายเสียดายว่า นานมาแล้ว
อืม
แล้วก็นานมากที่ไม่ได้รสชาติ แบบนี้ ที่มันถึงเครื่อง
อืม
เพราะว่าส่วนมากแล้วเนี่ยสมัยนี้เนี่ยมักจะไม่ค่อยทำเอง ซื้อสำเร็จรูป เพราะนั้นอาหารสำเร็จรูปนั้นก็จะอร่อย น้อยกว่า
อืม เครื่องเทศไม่เข้มข้น
ไม่เข้มข้น
ไม่ถึง
ไม่ถึงเครื่อง
อ่ะอันนี้กินแล้วจะร้อนท้อง
ค่ะ อาใช่ใช่
เราก็ได้กลิ่นเครื่องเทศ ป้าน้องมาครั้งนี้ก็มาซื้อเครื่องเทศที่จันทร์เพราะเขาใหม่และสดค่ะ ซื้อที่กรุงเทพบางทีเม็ดผักชีเนี่ย ตัวแมงมันกินแล้วกลิ่นมันจางค่ะ เราไปทำมันก็จะไม่อร่อย
อืม แม้อยู่จันทบุรีนี่โชคดีอย่างเนาะ มีพร้อมทุกอย่าง ครบหมดเลย ใครใครเขามีอะไรเราก็มี
ค่ะ
<chuckles> เป็นความภาคภูมิใจ
วันนี้ใส่ไอ้รากเขาเรียกอะไร
อ่า อ๋อ ไอ้
กระวาน
กระวาน กระวานใช่หัวกระวาน
ค่ะหัวกระวานพอดีเจอ วันนี้ลืมซื้อกระชายค่ะ
กระชายขาดไปนิดหนึ่ง
ค่ะ
ขาดความหอมของกระชายไปนิดหนึ่ง ค่ะ
แล้วป้าน้องก็หยิบเครื่องเทศมาให้เขาด้วย ให้เขาเก็บไว้ดูนะคะ
ปกตินี่แกงเนื้อใช่ไหมแต่วันนี้
ไม่ที่บ้านไม่กินแกงเนื้อค่ะ
เออใช่ก็หมูถูก
ก็จะกินแกงหมู แกงปลา
ถูก
แกงไก่
ค่ะ
เราจะไม่กินสัตว์ใหญ่ค่ะ เพราะว่าอาจารย์ลีท่านขอไว้ เราลูกศิษย์อาจารย์ลีวัด ที่แรกท่านอยู่วัดป่าของกุ้งค่ะ อ้าวมีอะไรจะพูดถึงแม่ฉันอีก
ดูต้นกระวานไหม
อ่ะโอเค ต้นกระวานเป็นอย่างนี้นะคะ
อาจิ๊ดโชว์หน่อย
กระวาน
กระวาน
ค่ะเนี่ยค่ะ ต้นกระวานก็คล้ายๆข่าเนี่ยค่ะ แต่เขาจะออกสีขาวแล้วเขาก็หอมเข้าไปต้มยำก็ได้นะคะ
ค่ะ อันนี้ใบมันเป็นอย่างนี้นะคะ
ค่ะ
ใบมัน นี่กระวาน
ค่ะ
หอมมากเลย
อันนี้ยืนยันนะคะ ว่าตำราป้าน้องเนี่ย ทำมาตั้งสมัยบรรพบุรุษค่ะ แล้วก็มีคนติดอกติดใจมา เห็น เพื่อนคนนี้ล่ะค่ะ เขาไปทานบ่อยที่บ้าน เขาบอกมา เธอว่าไงสิวันนั้นเธอบอกปัด
พี่กันว่าไง
เห็นบอกว่า ไปกินที่ไหนก็
ใช่ ไปกินที่ไหนมันก็ไม่เหมือน
ฮะ
รสชาตินี่มันต่างเลย ก็ถึงบอกว่าไง ส่วนมากแล้วเนี่ย เราจะกินตามร้านอาหารต่างๆ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นรสชาติมันจะต่างกับฝีมือ ปลายจวักของคนโบราณค่ะ
ค่ะ อันนี้ยืนยันนะคะ
โดย เฉพาะอย่างยิ่ง คุณป้านี่พิถีพิถันมากเลย กว่าจะหยิบอะไร
ใส่ใจลงไป
ใส่ใจลงไปก็บอกว่า หนูถ้าทำอะไร ถ้าไม่ใส่ใจเนี่ย มันยังไงก็ไม่อร่อย
ค่ะ แล้วคุณแม่ทำไม่มีการชิมเลย
ถูก เออ ใช่ ทำไม
ไม่ชิม
คนโบราณนี่แปลกเนาะไม่เคยชิม
เดี๋ยวนี้เราก็เป็นนะ เมื่อก่อนเราชิม เดี๋ยวนี้ความเคยชินรู้เลย ว่าน้ำปลากี่ช็อก
อา
<laughs> กระแทกเข้าไปกี่ครั้ง
เพราะว่าเดี๋ยวนี้น้ำปลาก็ไม่เหมือนเดิม
หม้อแค่นี้ เออ
ว่าไม่เหมือนเก่า
ไม่เหมือนเก่ามันจะ
ความหอมต่างเลย
มันใส่ชูรส เวลาป้าน้องทำอาหารจะสังเกตป้าน้องใช้เกลือป้าน้องเป็นนักโภชนาการนะคะ เกลือไอโอดีนเนี่ยมันให้ความชุ่มชื้นกับผิวหนัง ป้องกันโรคคอพอก แล้วก็จะทำให้ผมดกดำบางคนเขาก็ละลายน้ำแล้วก็เอาไปลูบๆไว้นะคะเขาไปสระไปอะไรนะคะ ป้าน้องจะใช้น้ำปลาใช้เกลือด้วยค่ะ เกลือทะเลที่เป็นเม็ดๆนะคะ มีธาตุไอโอดีนนะคะ อันนี้ก็เป็นคำสัมภาษณ์ยืนยันว่าป้าน้องไม่ได้สร้างเรื่องขึ้นมานะคะ เรื่องจริง พอดีวันนี้ป้าน้องมาจันทบุรีค่ะ แวะซื้อปลาซื้อ อันนี้ปลาธรรมชาตินะคะ เนี่ยค่ะ โอเค เดี๋ยวจะสัมภาษณ์อีกคนนะคะ ขอบคุณมากนะ เพื่อน
จ้าจ้า
<laughs> เพื่อนรักกันมานานค่ะ